แต่รถไอ้ที่ล้อตู้
โอ้ วัยกำลังน่ารักเลยครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ ลำซิ่งเฮ้ย แล้วก็พี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับ มงคลซาวด์ดั้มซิ่งครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับเย้
เกียร์สอง
อันนี้เป็นการขู่นะครับ <laughs> อ่ะ วันนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมชมน้องสายันอีกเหมือนเดิมครับ อัปเดต อัปเดตนะฮะ อัปเดต รถอัดฟางล้อแทรค ยางคันนี้ครับ
ล้อแตก
ล้อแทรคยางคันนี้ครับผม
ล้อแตกมันนี่คืออะไรล้อแตกหมดแล้ว
ว่า คืบหน้า ยังไงบ้างนะครับ ช่างยันกำลัง หาวิธีถอดแล้วบอก
ครับ ต้องเปลี่ยนพื้นหลังเลยบ่เนี่ย พื้นหลังเนี่ย
อ๋อพื้นข้างหลัง
ไม่ต้องเปลี่ยนไหม มันเปลี่ยนแต่พื้นนี่ก็พอ
อืม นี่ ไล่เชื่อมแล้ว
ครับเชื่อมเรียบร้อยแล้วนี่
เชื่อมเรียบร้อย โอ้ฝั่งนี้ก็เชื่อมติดเรียบร้อยครับ
จะกรูจะกรูเลย
นี่ ทรงกำลังสวยครับรุ่นนี้น่ารักดีฮะ
เอาสักคันหนึ่งนี่
จัดสักคันไหมครับ
ท่านใดสนใจติดต่อหลังไมค์ใช่ไหม
หลังใหม่ครับถ้าไหนสนใจ เอฟ ซี ถามมาอยู่ว่า เขารอดูตอนเสร็จว่ามันจะ เขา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 อยากรู้ราคานะ
คล่องไหม ค่าตอนเสร็จ
อืมว่าคันหนึ่งนี่มัน กี่แสนนะเออ ว่าคันนี้เสร็จไปก็จะขายประมาณกี่แสนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ คนก็
ผมจริงอยากให้ตามหลังไมค์ดีกว่าเนาะ
อืมคนก็สนใจเยอะนะครับ
ตัวคันนี้ระบบปากมันจะไม่เหมือนคันคันใหญ่
คันนี้ใช่ไหม
ครับผมแปลงจะแปลงใหม่
แปลงใหม่
ครับ ไม่เหมือนคันใหญ่หรอกคันนี้จะดีกว่า
ครับ อืม
แต่คันใหญ่ก็จะแปลงเหมือนกันแปลงทำเหมือนคันนี้แหละ
อืม
ครับ ไม่ต้องกลัวแล้ว ประสบการณ์ก็ได้มาแล้วเนาะ
เนาะ
มันต้องแก้ไขไหนมา เดี๋ยว
แล้วตรงนี้มันมันติดคอไหม
ไม่ติดปีคออยู่คออยู่ประมาณนี้นะคอ
ไม่ติดใช่ไหม อ๋อ
คออยู่ประมาณนี้เลย
ชุดเพลาใช่ไหม
ครับ
เพลาลูกปืนจะอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้
ตัวนี้ทำเป็น ลูกฟักเนี่ยมันของเก่ามานี่แหละ
อืม
ให้มันให้มันแบบว่าคอส่งมาปุ๊บแล้วก็ให้มันโกยเข้าไปโยนโกยโยนเข้าไป
ครับ อืม
เหมือนเหมือนแบบระบบเดิมๆที่แบบระบบรถลาก
อืม งั้นก็แปลว่าสายันก็จะเอารอบ
ครับ
ทดรอบรอบเดิมมาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ รอบไม่เกี่ยวแล้วพี่ไอ้เรื่องรอบครับแต่ว่าเราต้องทำแบบตัวโกยมันโยนฟางเข้าไปปั๊บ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 
ไม่เกี่ยวใช่ไหม อ๋อ
มันจะได้ไม่ต้องดึงกลับมาคืน
อืม
ถ้าเราสมมติว่าถ้าเกิดเราใส่ โซ่ใส่คอตัวนี้เนาะ
ครับ
ใส่โซ่คอเลยเวลามัน มันก็เหมือนเดิมแหละมันก็ย้อนเหมือนเดิม
นะ อืม
ครับ เราต้องแปลงชุดตัวนี้ใหม่ไม่ต้องทำเป็นเกลียวก็ได้
ครับ
ขาเขียบเหมือนเดิมก็ได้
อืม
ได้เหมือนกัน
อ่ะโปรแล้วขั้นตอนต่อไปนี่ ตรงไหนต่อครับ
ครับเดี๋ยว จะเลาะตัวนี้เลยก็จะหาตำแหน่งวางเครื่องด้วย
อ๋อ จะเลาะแผ่นพื้นนี่ออก
ครับ
นี่ครับสภาพ
เปลี่ยนแผ่นพื้นนี่ไหม
จะเลาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็หาตำแหน่งเครื่องยนต์
ครับ
ตำแหน่งวางเครื่องยนต์
เครื่องวางเครื่องวางปั๊ม พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ขึ้นอยู่พรุ่งนี้ เครื่อง วางเครื่องจุดนี้
อืม คันนี้น่าจะไวอยู่มากเนาะ ได้คุณพ่อมาช่วยแล้วก็ทหารจี
วายุ นั่นจริง ครับ
<laughs> ต้องต้องเป็นอดีตทหารจีแล้ว เสียดายมากเลย รอดเข่งได้ไงเนี่ย
เข่งเต่ง
<laughs> นี่ครับ วางเครื่อง ได้คิดได้ยังครับวางแนวไหน
น่าจะวางแนวนี้พี่
เอาแนวยาวตามรถ
ครับตามรถ
ครับ แล้วพวกมอน้ำมออย
มน้ำทางนี้
เอา อ๋อ ต่อมาข้างใช่ไหม
ตามข้าง
ให้มันเป่าข้าง
ครับ ตามมาข้าง ประมาณนี้
ครับ
ประมาณเสมอชุดนี้ไป
อืม แล้วพวกชุดปั๊มล่ะ
ปั๊มอยู่ประมาณข้างในที่ประมาณนี้
เอาปั๊มจะอยู่ประมาณนั้น
ประมาณนี้
ปั๊ม
ปั๊มแล้วก็เพลาฝาก มันจะมีเพลา
แต่มันก็ดูไปไม่เยอะเหมือนรถใหญ่เนาะ
ไม่เยอะพี่ผมจะทำเป็นเพลาฝากมาตรงนี้ชุดหนึ่งแล้วไปหาตัว
อืม ตู้
ตัวตู้แล้วก็จะไปหาปั่นล้อ
อ่า
ปั่นระบบล้อ แล้วก็ มันจะมีอีกเส้นหนึ่งก็จะไปหาหม้อน้ำ
ครับ
แล้วก็จบเลย
อืม
เพราะว่าตัวปั๊มยกคอก็อยู่กับปั๊ม ตัวเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ มันอยู่ด้วยกัน
ครับ อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ตัวอันนี้ กล่องเก็บเชือก
ครับ
อยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ
อยู่ที่เดิม
ที่เดิมครับ แต่ก็ใหญ่อยู่เนาะกล่องเก็บเชือกเขา
ใหญ่มากครับ
นี่แหละเอาเดิมๆ
ตามจริงก็จะทำเล็กๆหน่อยประมาณขนาดนี้
อืมให้มันโล่งหน่อยใช่ไหม
ประมาณขนาดนี้อย่างนี้ เวลา เวลาไม่ขนาดนี้ก็ได้ให้ก็เชือกมันอยู่ที่ประมาณคืบกว่าๆเอง
เออเนาะ ดูอะ
นี่มันลึกมากเลยนี่มันใส่ได้ ก้อนสี่ก้อน
สี่ก้อนสี่ช่อง
แปดก้อน
ใส่ได้สองชั้นอ่ะนี่เชือกอ่ะ
อืมแปดก้อนเลย
สองชั้นเหรอ
อืม
จริงอ่ะ
อืม ในช่วงปีโกน
ก็ใส่เบอร์เก้าดิ เชือกเชือกคันนี้ใส่เบอร์เก้า แต่ของผมใส่เบอร์แปด
อืม
แต่ตั้งก็ใส่ได้สอง แปดก้อน ขาเกียร์นั่นก็เลยแต่ประกอบ เสร็จหมดแล้ว
เดี๋ยวประกอบ
ไปประกอบกับเอาตัวมาใส่
ตัวนี้เป็นรางตรงนะพี่น้องนี่ครับ รางตรง ถ้าของน้องสายันคันก่อนก็จะเป็นรางโค้งมันจะโค้งปลายนี่แหละโค้งขึ้น
ตอนนั้นไม่รู้จะจะเอามัน
พวกพวกชุดกวักมันไม่เหมือนกันด้วยเนาะ
ครับ ไม่รู้อาจจะดัดแปลงแบบนี้หรือเปล่า ฉะนั้น
อืม จะทำเหมือนคันนี้ใช่ไหมให้เป็นรางตรงนี้อ่ะ
ครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ ทำเป็นแบบเกลียวที่เดียวครับคันนู้นมาแก้
แบบเกลียว
แก้ได้สองแบบ
อืม
ครับ
แบบเกลียวก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ขั้นตอนนี้ก็ แล้วเครื่องจะยกมายังไงนี่
เครื่องได้ช่วยกันแบก
ช่วยกันเบรกบ่
ฮะ สีเขียว สีเขียว
คาโรกเรียบร้อยแล้วบ่พ่อ
มะนาวมะนาว
ฮะ
คาโรก
พาเราเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วทำตัวยัน
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะเอายกเครื่องขึ้นก่อนดีกว่า ลองดูก่อนไม่ต้องยันเนี่ยเพิ่งยัน
ลอง อ๋อ ลองคาโรกก่อนใช่ไหม
อืม ขาล็อก
คารอก
พอมันไอ้เครื่องมันยังมาก
ช่องดังช่องดัง
ยังสูงสุดก็สองร้อยกิโลอย่างนั้น
อืม
ช่องดังกินมาช่อง
อะไรก็ได้
โอ้
ดัง
ช่องดังกินแต่มาม่าเลย
อะไรก็ได้
เออ
โอ้
เดียกิว
อร่อย ต้อง
กิวเซนดี
เอามันเอามาเอามาขึ้นก่อนดีกว่า
คิวแตนดี
เอาปิกอัพมา
อ้อนขาว คนง่าย
เตานั่นเตานั่นนี่ตรงไหน
ติวแตนด
คิวแตนดี
ี
เดี๋ยวรื้อล้างร้านนี่ลงก่อน
แล้วต้องทำแท่นอะไรรอก่อนไหมหรือว่ายกใส่
ไม่พี่คือแบบ
อ๋อเราเอารอกมาห้อยไว้ใช่ไหม
มาห้อยไว้
อ๋อ
ก็เวลาเราจะวางใช่ไหม
ครับ
เวลาเราว่าจะเอาตรงไหน
อืม
เราก็รองรองหัว แล้วก็รองท้ายให้มันได้ระดับ
ครับ
ปุ๊บแล้วค่อยทำตัวนั้นใส่
อืม
เลย มันก็จะได้โอเคเลยงั้น ก็อย่างพวกเครื่องใหญ่งั้นก็เหมือนกันนะ ลูกชายก็ทำแบบนั้นแหละ ก็ เอามาปุ๊บก็เราเอาอะไรรองหัว รองนี่
อันนั้นมันอันนั้นมันหนักมันมันหนักอันนั้นเราทำแท่นเสร็จปุ๊บเราเอาเครื่องมาวางเลย
อืม
เลย
ครับอันนั้นขนาดน่ะ
ครับตอนนั้นไม่มีคารอกเนาะ
ไม่มีคาโร
อืมนั่นแหละ
ตอนนี้มีคารอกก็ห้อยไว้แล้วก็
ห้อยไว้ครับมันเบาอันนั้นมันเบา
อืม
แต่ตอนนี้ต้องหาจับหาตำแหน่ง
ต้องให้มันเลยมันนี่นะ
ชุดชุดชุดเอ่อเพลาส่งกำลังตู้นี่ใช้อะไรครับเป็นสายพานบ่
สะพาน
ไม่มีไม่ได้ใช้ปั๊มเลยใช่ไหม
อืม
คันนี้
ครับไม่
สายพานทั้งหมด
สะพานทั้งหมด
ครับ
จะได้เวลาซ่อมบำรุงก็ง่าย
อืม
ครับ ประหยัดพวกระบบไฮดรอลิก
ครับ
แล้วก็ช่วยเบาแรงเครื่องได้
เอาไอติมไปไอติมไป
อืม
ไปเอาไป ไปเอาไปลูกไป
อืม
อืม
พี่เขียวรอนะ
เนี่ย อ่ะหลังจากนี้ก็จะยกเครื่องครับ เครื่องก็นนถอดอยู่ตรงโน้นนะ
อีกไม่นานอ่ะจะได้เป็น ตามเอาไปล้างแล้ว
อ๋อนี่ปั๊มบอก อ๋อนี่ปั๊มปั๊มปั๊ม นี่เป็นชุดปั๊มเขานะครับ
แต่มันล้างไม่ค่อยออกเลย ช่วย
แต่รวมนี้ใส่กล่องมาด้วยเด้อ
มันล้างไม่ออก
บอกต้องได้น้ำยานั้นนะ แจ๋วเลยแล้ว ไม่ออกนี่ไอ้น้ำยาออกนี่
โอ้แล้วก็น้ำยา แล้วก็กรองเปลี่ยนกรองใหม่
กล่องนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คืออะไรครับนี่
มอเตอร์
แม่ลูกก็มัน
มอเตอร์
บอดิ้งจะโอนวัวไว้
ผมเห็นนั่นมาเขียนว่า ไดกินซาวเออร์อะไรของมันก็ไม่รู้
ตรงนี้นะ
ครับผมอ่านนั่น อ่านไอ้ไอ้กล่อง control อ่ะ
บอกเอายา
กล่อง control มันตรานี่แหละ
อ๋อ นะ
อันนี้ตรานี่เหมือนกันเลยนี่ มันเขียนว่าไดกินแอนซาวเออร์อะไร
อันนั้นมาอยู่อ่ะ
เออเนี่ยไอ้นี่มันตราไดกินนี่ ใช่ไหม
ไม่เจ้านอนแล้ว
ไม่รู้นี่ control อะไรผมอ่าน
ไม่รู้
control ให้ดู
ในเอาชาวมอนจะอันนั้นจอมอน
อืม เนี่ย ไดกินมันก็ ตราแบบนี้เองใช่ไหมนี่ แต่นี่มันเขียนว่าอะไรซาเออร์ ซาอื้อ หรือว่าเป็น บริษัทพี่น้องกันบ่ ผมก็มั่วเอานะ <laughs> เอานี่อะไร
อืม
ครับผม
กินไอติมไหมคะ
เอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เโอ้ยรองเท้าไม่ใส่เลย
อันนั้นเนาะ เออมันเขียนตรงไหนเมื่อวันนั้นใช่ตัวนี้ไหมเนาะ ไม่ใช่แล้วเป็นกล่องมันหรืออะไรมัน
อ้าว
เขียนกันทอนนั้นใช่ไหมสองอัน
ได้ซื้อมาสองอัน
ไม่รู้ตัวไหนที่ผมเห็น ไอ้ตัวไหนเนาะที่เขียนตัวนั้น
สะอือสะอือ
ในตัว control เหรอ
มีตัวคอนโทรล
นี่ก็ชุดหม้อน้ำ
เคศูนย์หนึ่ง
นี่เป็นแม็กซ์
อืมอ้าวทำไมสอง
อันนี้ควบคุมอะไรครับสายัน
ขีด
อันยกคอกับเลี้ยว
ยกคอกับเลี้ยว
ครับ
แล้วระบบพวกระบบอะไรชุดเดิมใช่ไหม
ส่วนไอ้ ยกเนี่ยที่ยกล้อเอวยกเอวขึ้นนี่ก็เอาของเก่ามันจะมีตัวอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ไอ้ control สองช่อง
อืม
มาใส่ ก็เป็นสี่ช่องส่วนไอ้อันไอ้ชุด ช่องใหญ่นั้นมันเสียมันรวนมากเลยมัน
อืม
ใช้ไม่ได้ เร่งเปิดสวิตช์เดียวเร่งไปหมดตั้งสี่ห้ารูเลย <laughs> วิ่งมั่วกันไปหมดเลย ถ้าถ้าสั่ง แบบนั้นมันแพงตัว เท่าไรบาทเนาะ
อืม
ไอ้ สี่พันห้าพันนะ
ครับ
ไอ้สี่ช่องนะ
สี่ช่อง
ครับแพง
อันนี้สองช่อง
สองช่อง
ตัวอะไร
ไม่รู้ สองพันกว่าบาทนะ
ถ้าของมือสองมันไม่รับประกันนะ
อืม นี่แหละเอามือหนึ่ง
แต่ถ้ามันรับประกันมันจะดีนะแต่สี่ช่องมันจะถูกหน่อย
อืมแพงดิ
โอ้เมื่อกี้ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยครับ
นี่รอกก็มาแต่เฮ้ยรอกยังไม่เก็บรอกเฮ้ยพอดีพี่ถ่ายคลิปพอดีเลย
ไง
อืม
โอ้ ได้รอกใหม่ด้วย
ครับ
อ้าวชิมเบิ้ง
ผมลืมเลย
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
ผมลืมเลย
กี่พันนี่
ได้สองพันกว่าบาท
หนึ่งอันนี้กี่ตันรอกกี่ตัน
สองครับ
สองตัน
ครับสองร้อยกิโล
นะ
สองพัน
สองตันนั่นแหละ
สองตันสองพันเยอะสองพัน
ดูแล้วพูดเล่นเฉย
พูดเล่นเฉยๆ
จะบอกสองร้อยกิโลเลย
<laughs>
ก็สองพันกิโลใช่อยู่นะ เป็นสองตันเนาะ อันนี้กล่องยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เลย
เปิดซิงเลยใช่ไหม
เปิดซิงเลย แล้วเอากรรไกรตัดไปโดนโซ่ขาดผม
โอ้ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากำลังจะพูดอยู่พอดีเลย
อือ
จะโดนโซ่ขาด
อืม
อ่า
อันนี้ทำไมคนละฝาล่ะ
เปิดมา
กรบมือเนี่ยอะไร
เปิดมาตั้งเวลาไว้รอระเบิดเนาะ วิ่งหนี
โอ้คาราบาวคนละสีอะใช่
ยีปูนให้ตัดตัดหน่อย
สี
เออ
สบาย
เปิดมาตั้งเวลาอยู่เนาะระเบิด
พนักงานลือจอเธอมุกกรีมเลย
นะหรือรอกอ่ะ
นี่ วนครั้งหน่อยไปเนอะเจ๊งเรา
ตัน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 
จริงเหรอ
ทำหน้าห้อยๆเลย
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
มันหนัก
โอ้หนักกล้องนี่เละดูไปแล้ว โอ้ยบาดมือ
เออ
หนักไม้ป่ะ
แน่นอนเลย นะ
เกี่ยวเลย
ปรับเลย ทิ้ง
เดี๋ยวเขาบอกว่าทำแรง เราต้องทำเบาๆอ้าว
อย่าห้ามโยนระวังเตะ
โอ้โหกล่องขนาดนี้
เอาน้ำมาตัดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาก็
เปิดฟังไหนได้
เดี๋ยวนี่
เล็กมาแล้ว
นี่นี่ให้นี่กัดอันนี้เวียนี่
เกียร์แมวเกียร์มาตัด
เอาแล้วเลือกเอา
นี่ครีมตัดนั่นนะครีมตัด ครีมตัดสันไทยอ่ะ
หนักกล่องนี่เลยจอ
โยมมันอะไรล่ะ
พี่บางคนเนี่ย
โอ้สิ สิบายโมมันไง
เออ อะไรจะพ้นอันนี้ได้ตัดไม่ขาด
นี่
พูดได้เลย
เรียบร้อย
ตอกตะปูไว้
อาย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 า
ดังจะปูเรา อย่าลูก
อะไรนี่ เออ
เบอร์วัน
อืม
โอ้
โอ้สามตันเตอ เอ้า เราสั่งสองตันทำไมได้สามตัน
อืมไปทำตันนี่
โอ้ดีแล้วกัน
ก็ดีแล้ว
แล้ว
เออ
<laughs> สามตัน สองพันกว่าวันนี้
อืม
โอ้เอาไปแขวนตู้นี่ตายหาเลยนะ ยกอ่ะ
ตู้
<laughs> ยกขึ้นหนังร้านตายหาเลย
ไอ้นู่นสองตันน่ะ
ไหนจังเกียยกขึ้นหน่อย
โอ้
ชิมเบิ้ง
โอ้
โอ้โซ่ใหญ่ดิ
นม
โอ้โหได้โซ่ใหญ่เลยครับ โซ่บักเอฟเลย
อันนี้เท่ากับไอ้ไอ้ตัวตัวเสียเนาะ
โซ่ อ๋อนี่มันเป็นโซ่คู่ด้วยนี่
อืม
โซ่คู่ครับ มันเป็นโซ่คู่มา
เอาได้สามตัน <laughs> ไม่เปลือหรือเปล่า
ห้ามโยนระวังเตะ
ทำอยู่เยอะ
อืม หมุดนี่จะหลุดก่อนนะเนี่ย
อืม
ดูหมุดนี่ว่า อืม
สลัก
ยี่ห้ออะไรจะหลุดหายแล้ว
แต่รอกอันนี้ผมไปรู้มาถ้าอยากให้ดีซื้อเอาแบบ ที่มันเป็น
อืม
รูปหัวใจอ่ะ
ไอ้นั่นมันเพลงผมดูแล้ว
ก็นั่นแหละมันแพงเลยมันดีเนาะ
สองตันกระบาทเราเท่าไหร่สี่ห้าพัน
บางพี่ใช้จน แต่อย่างนี้ ไอ้กลม
อันนี้ใช้มันจน
ถูกด้วยนี่ นี่ถูกอ่ะนี่
ของเขมร
อืมช่องจอมเยอะแยะเลย
แต่ว่าใช้ทนมานะพี่
<laughs> ชนแต่มัน มันเวียเอ้ยเวียเตื้อยโซยังอันนู้น
ทนใช้
ครับ
หน่อยจ้าให้ทน
แจ๋วเลยครับ
ปลาเนี่ยเราเตี้ยรถเทเลอร์กับ
<laughs>
ต้องแบกกันหมด
ใช้ไม่ถูกประเภทนั่นน่ะ
นั่นแหละ
เอาไป
เกินเกินกำลังมันเหรอ
แบบเอาไป รัดไอ้เนี่ย โซ่ล้อรถเกี่ยวอะไหม
อืม
เออ
ดึงโซ่ปุ๊บ พอใส่ไม่เข้าเดินหน้าถอยหลังเหยียบแตกหมดโอ้ยอมเลย
เห <laughs> ยียบโรคนะ
อืม
มึง
มาใช้อย่างนั้นมันก็พังหมดเลยไม่เหลือหรอก
อนุตัดอนุเจียบอนุทน
นะ โอ้ คลิปนี้ยาวเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม
หก หกสิบนาที
บ๊ายบาย